ขอโทษเด้อแต่ละมื้อเจ้าขายได้มื้อจักพันจักกีบ
น้องหั้นไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอาข้าวมากิน
เปลี่ยนเอาข้าว
โดย
ถ้าสมมุติว่าเราบ่ได้เปลี่ยนเอาข้าวถ้าสมมุติขายอะนะได้มื้อละเท่าไหร่
ในมื้อละห้าพันกีบ
มื้อละห้าพันกีบ
มื้อหนึ่ง โดย
มื้อละสิบบาทพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ ป๊อ
มีมื้อหนึ่งน่ะน้องคิดท้อท้อแรงแล้วก็น้องก็มานั่งไห้คนเดียว
อา
ลูกโดย
นั่งให้
คิดย้านแต่เลี้ยงลูกบ่ใหญ่
เออ โอ้คิดท้อน่ะเจ้าคิดเกี่ยวกับหยังเกาะ คิดแบบใด
เกี่ยวกับงัว
ลองเว้าให้ข้อยฟังลองเบิ่งดู
งัว
หึ
งัวมาขายให้เพิ่นกิน
คิดเรื่องงัวมาขายให้เพิ่นกิน
โดยสองโต
เอ้าเป็นหยังต้องฆ่างัวให้เพิ่นกิน
เพราะว่า
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็ปีพี่น้องเอ้ยมาไกลเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่บ้านดงไพวันพี่น้องเอ้ยเมืองไซบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ก็คือสิมาหาสาวปงเนาะ ตามที่ในคลิปทางบ่าวลาวพาเพลินเพิ่น ถ่ายลงไปหั้นแหละเป็นแม่ฮ้างลูกสองพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นแล้วก็ <laughs> ตามที่เห็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หนักหน่วงตะหน่วงในอยู่พอสมควร มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็เจอทั้งบ่าวแสนบ่าว จิตพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็บ่าวเผยหลายๆคนมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อ่าถือว่า อ่าหนักอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเพิ่นก็มีเครื่องมีของมามอบคือกันว่าซั่นแต่ว่าบ่าวเตียงนี่ อ่ายังบ่ได้สัมภาษณ์เลาจักเทื่อเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าความเป็นไปเป็นมาเป็นไปแนวใดคือได้มาอยู่เรือนเอาเปาะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าพี่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ทางบ่าวแสนบ่าว
สบายดีพี่น้อง
อ่าจิตบ่าวเวนเนาะ
โดย
อ่าใช้ฉาบมาเบิดเท่านี้บ่
อ่าอยู่เพิ่นอยู่รถ
อยู่รถบ่
อื
ถ่าเนาะพี่น้องเนาะ
มมาจักคนก่อนมื้อนี้
อ่ามื้อนี้หกคนเนาะ
หกคน
แม่
กลัวฮอดปลากระป๋องเจ้าอ้ายเอ้ยปลากระป๋อง
ปอ โธ่
อ่าโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
เกือบ ช้ำกันเลย
ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
กันบ่
บางปองก็มีอยู่พวกโต
ของบ่เตียง
มีบ่
อัดกันคักเป็นยัง
เจ็ดผู้เจ็ดก็ยังมี
เจ็ดก็มีเนาะปอโต
โดย
อ่าคมชัดอัดแน่นบ่
เอาอดไปนี่ได้อ้ายเอ้ย
โอ้
โดย
ยโดยโดย
เนาะก็ให้ได้เนาะเพราะว่าอ่ามาประกันพี่น้องเพราะว่าบ่ต้าเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้เนาะ
อืม โดยโดยโดย
ปกติก็ไป
ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่าเรียบร้อยแล้วบ่เจ้าสัมภาษณ์เพิ่นแล้ว
โดย แม่ แม่น
เป็นไปเป็นมาแนวใดกันนักหน่วงอยู่บ่
ก็ตามที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นว่าก็
เต็มหนึง
อื
เติมอยู่เนาะ
มโดยโดยไปซั่นเดี๋ยวบ่เตียงเข้าหาเราก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
โดยโดย
อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็นั่งพิงไผอยู่เนาะสบายดีเด้อ <laughs> ต้มหม้อหยังอันนี้ ต้มน้ำร้อน โอ้ยาดีไอหน่อยดีแล้วจะบ่ได้ซื้อยา เนาะอ่ามีหักไม้กิน
อืม
<laughs> ปาโตพี่น้องเอ้ย โอ้ โดยสบายดีเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยใช้อัน อ่าลูกเต้ามีจักคนเกาะ
มีสองคน
มีสองคนใช้คนหนึ่งไปใช้ซะ
โดย หนึ่งไปลิ้นแล้ว
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อกี้นี่ <laughs> มันมาแล้วก็
อื มกินขนมบ่นี่ฮะ
ไปกินขนม
ปา โต พี่น้องเอ้ย เออๆๆๆเพื่อนเจ้าบ่นี่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยพากัน อยู่กับลูกหัน
โดย
ปา โต อ่าอันนี้ก็ลูก
โดย
อืมมีแต่ผู้ชอ่าผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง นั่งลงนั่งลงสบายดี
สบายดีลูกล่ะ
สบายดี
ทุจ้าด้วยฮะ ทุจ้าโอ้ เออคือมุมแถบน้ำอยู่บ่ โดยแหละพระชิเว้าเออ <laughs> มาข่อยขออนุญาตหนีบไม้เนี่ย อึบ อืม อ้าโต ใช้อันน่ะหม่องอยู่หม่องนอนเจ้ามัน
อยู่ใน
มันบ่หนาวบ่นี่ฮะ ป้าพี่น้องเอ้ย
เฮาชินมากับกันหนาวแหละ
บ่
โดยมันอยู่อยู่นี่ก็ในในห้าปีแล้ว
อืม แล้วคือเราเราคือเว้าแบบอ่าจังใดก็เจ้าเป็นผู้ไทยบ่ ฮะ
บ่
เป็นเป็นคนผู้ไทยบ่
บ่
เอ่อคือว่าอยากคล้ายๆผู้ไทยเนาะ
<laughs>
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็จนค่ำจนมืด อ่าอันนี้เครื่องของไผเอามาฝากบ่แสนบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยหม้อนึ่งข้าวกับ อ่า มวยเนาะ อ่าโดยโดย
มื้อวานนี้บ่าว บ่าวเรามากับสาวกึมแล้วเอามวยมาให้
อื
หวดชลิก
มมามามีมวยแล้วอันนี้มีหวดป่ะนี่
โดย โดย
โดย อ่าป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าตามคลิปเพิ่นมาพอดีมีผู้ใหญ่ให้มาเบิ่ง อ่าขออนุญาตเด้อเดี๋ยวค่อยถามอ่าใหม่เลยเนาะค่อยหากนมาพี่น้องเอ้ยเจ้าน่ะชื่อชื่อ
โดย ปง
ชื่อปงใช่บ่
โดย
อายุจักปีล่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดหนึ่ง
โดย
ป๋อมีลูกสองคนหั่นใด
โดย
มีลูกตั้งแต่อายุจักปีน่ะอันสาวปง
จักน้องก็บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
โอ
เพราะว่า น้อง้เมื่ออยู่บ้านผัวถือผ้าถือผ้าผู้น้อยนี่แหละถือผ้าผู้หญิงนี่แหละ แล้วมันแหละเตะก็บ่ได้ผิดบ่เลียวกันมันเป็นจ่อง
อ้อๆๆ ไผเตะผัวฮะ
โดย
อ๋ออยู่บ้านใดผัวเจ้า
แล้วน้องก็ บ้านหัดสูง
มันไปทางใดเกาะเมืองหยังเกาะ
เอ้าเฮาก็ไปทางบ้านบ้านเวิร์นแล้วเขาก็เลาะเซลงไปเลย
ลงไปทางใต้พู้น
โดย
โอ้ อาๆๆๆแต่อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่ล่ะว่า
โดย
อืม
แล้วมันก็มามันก็เที่ยวมาเฮือนพี่น้อง มื้อนั้นก็น้องก็บ่มีเงินแล้วก็ มันละแล่นไปผู้น้อยอะแล่นไปมันก็ดีใจมันได้เงินสามพันนั่นแหละ
โอ
มันมาแล้วก็ไปซื้อขนม้กิน แล้วมันก็ดีใจนอนว่าบ่ได้กินฮอดข้าวแลงมันน่ะ
ไผซื้อขนมกิน
บักหำน้อยนั่นแหละ
อืม อ่าๆโดยบัดนี้นั่นอ่าอันนี้เฮือนเจ้านี่สร้างกับผัวบ่
บ่พ่อ เฮาเอาผัวมาแล้วเพิ่นให้ออกเฮือนเนาะเพิ่นก็มาปลุกให้
อ๋อ จักปีนะเจ้าเอาผัวจำได้อยู่บ่
น้องเอาผัวฮะ
อืม
อายุสิบห้าปี
อายุสิบห้าปี
ปี
ปอโต
โดย
พี่น้องไอ้ลูกผู้ใหญ่อันอันนั้น
โดย
อ๋อเฮือนไผซะใกล้ๆนี่
เฮือนแม่
เฮือนแม่
โดย
อ๋อแต่นี่เฮือนแม่อันนี้เฮือนเจ้า
โดย
แต่ตอนนี้เจ้าก็ยังอยู่นี่บ่บ่ได้อยู่นำแม่บ่
อยู่นี้ บ่บ่ได้อยู่นำแม่
โอ
เฮาอ้ยู่อยู่มาหลายปีแล้วได้สองสามปี น้องออกมานี่
อืมๆๆๆอ๋อตั้งแต่อยู่นำกันกับผัวก็อยู่ในไส
อยู่ในนี้แหละ
อยู่ในนี่แหละ
โดยเพิ่นปลุกให้
โอ้ถ้าเอาผัวแล้วเพิ่นบ่ให้อยู่บ่ฮีดอยู่พี่น่ะ
บ่ ฮีดอยู่พี่เพิ่นให้อยู่
อื ม
ให้ออก
อาๆๆๆๆ พี่น้องเอ้ย อ่าโอ้บัดนี้น่ะเจ้าปะกันกับผัวน่ะแต่หึงแล้วบ่
ได้สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
โดย
ป๊อแต่หมอนี่ยังน้อยๆบ่ซั้นนี่
สองปี อยู่ในอยู่ในท้องถือว่า
ยังอยู่ในท้องอยู่
โดย
ป๊อ
ได้สามปีนี้แหละ
อ้อๆไผอันน่ะ อ่าช่วยเจ้าเลี้ยงอะน่ะ
น้องกัน น้องเลี้ยงเองจน
เลี้ยงเอง
น้องน้องคิดมาน้องก็ท้อมัน
โดยไปหาหยังมาสู่เพิ่นกิน แต่ละมื้อ
น้องไปหาหน่อไม้ไปเปลี่ยนเขา
อื
วันนี้ไปหาชงเทื่อเทื่อที่สองแล้วมาแกงให้ลูกกินเทื่อที่หนึ่งแล้วไปเปลี่ยนข้าวให้ลูก
ม โดย อ่าก็ได้อยู่บ่หน่อไม้มันหาอยู่ไสคือแห้งแล้งแท้
หาแบบมันออกกับ มันก็ออกไปนำอยู่แหนงมันอะไรบ่แม่นโน่มันแหนงมัน
โอ้
ไปหาแถวบ้านน่ะ
บัดบัดทางเรือนพ่อแม่นี่ก็บ่ได้มีนาเฮ็ดบ่
บ่
บ่มี
โดยเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
ปาดโธ่
เพราะว่าครอบครัวเพิ่น
อ้อ อืม
น้องน้องอยากช่วยพ่อพ่ออยากช่วยน้องก็บ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้ว
อื
เพราะว่าหากินเอง
ม โดยโดย อันนี้น่ะอันน่ะเรือนของพ่อปลูกให้ตั้งแต่รุ่นอยู่นำกันกับ่ผัว
โดย ตั้งแต โดย แต่ตายนายเพิ่นยังพุ่นแหละ
อื
เรือนหลังนี้เพิ่นปลุกให้น่ะ
ม โดยโดยขอ
เรือนแต่กกแต่เขา
ขอโทษเด้อ ยามฝนเจ้าอยู่ในใดอันนี้น่ะ
ทางในเพิ่นมันเปียกเบิดออกมานอนอยู่เนาะ
ออกมานอนอยู่นอก
โดย
ป๊อ
ก็ฝนตกภายในมันน่ะก็แม่ก็บ่ได้นอนยานลูกเปียกมันพลิกไปพลิกมาแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพ บัดเจ้าไปหาแนวอยู่แนวกินลูกเจ้าปะไว้นำไผน่ะ
ออกไปออกไปนำอุ้มไปนำ
เอาไปนำอุ้มไปนำ
โดย โดย
อุ้มไปในป่าพู้
บ่แล้วผ่านแถวบ้านแล้วก็เฮาไป ไปหามาแล้วก็ปะอยู่นำหลานหลานเอาท่าอยู่เรือน
หน่อไม้หั้นนะบัดเวลาเจ้าไปหาหน่อไม้หั้นนะ
ไปหาหน่อไม้ก็เอาไปนำ
เอาไปนำ
โดยลิ้นอยู่หนทาง
บุป่าหน่อไม้เลย
โดย
โอ
เอาเขาลิ้นอยู่หนทาง้ท่าอ้ายอ้ายมันแหละเอา เวลามันให้มันก็แก้แล่นเลย แก่น้องมัน
อ้ายหั้น
โดย
เวลาน้องให้น่ะก็เก้เล่นเลย
โดย
โอ พี่น้องเอ้ย ทรหดแฮง อืม ขอโทษเด้อตอนนี้ มีผู้มาช่วยหยังเจ้านี่แล้ว
บ่าวเวียงอะเอา มวยมาให้
มวย
โดยกับบ่วง
เบิดเท่านั้น
โดย
เกี่ยวกับเฮือนชานนี่ยังบ่มีบ่
ขนม บ่
โอ้สังกะสีจักแผ่นก็ยังบ่มี
บัดนี้ บ่
โอ
บัดนี้
้
บ่าวลาวเรามาแล้วเอาเครื่องมาให้ ลูก
เล็กน้อย
โดย
อ๋อ ข้าวน้ำมีบ่ตอนนี้มีกินมีผู้มาให้เจ้าหรือบ่
บ่
ยังบ่มี
บ่
โอ้
มีแต่เพิ่นมามื้อนี้แหละ
อาๆๆๆมีแต่เพิ่นมามื้อนี้ทีมเบาเบาแสนนี่อันนี้ข้าวสอบน้อยนี้เอาข้าวเจ้าอันนั้นน่ะ
โดย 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 โดย
อ่าพอดีแล้วไปหุงกินกับปลากระป๋องแดงคลึอยู่ <laughs> ของบ่เตียปลากระป๋องบ่เตียเคยได้กินแล้วบ่ปลากระป๋องบ่เตีย
บ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
อ๋อ ลองชิมลองเบิ่งเด้อ
โดย
อืม ขอโทษเด้อผ้าห่มผ้าแพรเจ้ามีอยู่บ่
ผ้าห่มมีผืนเดียว
มีผืนเดียว
โดยผืนน้อยแล้วก็
อื ม
น้องก็เอากางอยู่ทางเทิง
สุดติ่ง
คันสิไปคันสิไปซักก็บ่มีอันห่มให้ลูกก็เลยบ่ได้ซัก
ขอ ขออนุญาตพาข้อยขึ้นเบิ่งเรือนได้บ่ แป๊บหนึ่ง พี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวใด อันคันไดก็บ่มี
บ่
ขึ้นแบบนี้เลย
โดย
<laughs> อยากโหดอยู่พี่น้องเอ้ย ป๊า อันนี้หาใดบ่งนอนเจ้าหาใด
โดย
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไปกินไปนอนกันได้ใดอันนี้ฮะ อืม อันนี้ สวิงบ่แม่นหยังอันนี้
อู้
โอ้ลูกบ่อันนี้ฮะ
โดย
ป๊าดโธ่ อันนี้ก็เสื้อนอนอันเดียวนี่
ของน้อง
ฮะ
ของอีนางน้อย ของ
ของอีนางน้อยนี่เจ้านอนใช่ค่ะ
โดย แล้วก็ น้องก็นอนนอนอันนี้แหละโดย
อันนี้ผ้าห่มเจ้าหั่นน่ะ
โดย <laughs> อันนี้ก็ผมอีนาง
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
อย่าเหยียบลูก <laughs> มันก็นอนในนี้แหละ
นอนกันแบบซี้
โดย
ลมก็พัดอยู่เพิ่งวะเพิ่งวะจังซี้ได้นี่เนาะ
โดย
โอ
พัดกันน้องชินมาแล้ว <laughs> ชินกับกับลมแหละ
้ ชินแล้ว อย่าดื้อแม่บักหล่าโอ้มุมแท้นี่โอ้ยอาบอยู่บ่น้ำฮะ
นั่งลงลูกนั่งลง อ้าว อ่าเครื่องกับบ่าวลาวโดย
อยู่กันในซี้แหละกลางค่ำกลางคืนกันเนาะ
บ่าวลาวเอาให้
อันนี้บ่าวลาวเอาเสื้อผ้ามาให้
มือ โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย โพดโพ อ้าโธ่ หนักหน่วงทะนวงในเพิ่งเจ้าสิอยู่ได้จั่งใดนี่ฮะป๊อพี่น้องเอ้ย อีช่างกระดูกกระเดี่ยแท้นี่ อ๋อโธ่ เกินไป เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย สิได้บ่มีเสาหลักครอบครัวบ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะ
โดย โดย
อ๋อโธ่ อ้ายพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้ฮะ
บ่ ยังบ่ทันได้กิน
อืม ได้หยังกินแลงมื้อนี้
ว่าสิแกงหน่อไม้สู่ลูกกินมื้อนี้ได้ปองป่าก็จะป้อนปองป่าให้ลูกกิน
แกงหน่อไม้บัดนี้มีผู้เอาปองปลามาให้ก็จะกินปลากระป๋องหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
โอ
หน่อไม้ก็เอาไว้ไปหาไปตื้อมื้ออื่น
้ หน่อไม้ก็เอาไปขาย
โดย
ขอโทษเด้อแต่ละมื้อเจ้าขายได้มื้อจักพันจักกีบ
น้องหั้นไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอาข้าวมากิน
เปลี่ยนเอาข้าว
โดย
ถ้าสมมุติว่าเราบ่ได้เปลี่ยนเอาข้าวถ้าสมมุติขายอะนะได้มื้อละเท่าไหร่
ในมื้อละห้าพันกีบ
มื้อละห้าพันกีบ
มื้อหนึ่ง โดย
มื้อละสิบบาทพี่น้องเอ้ยหาหน่อไม้ ป๊อ มันก็พอเลี้ยงลูกได้อยู่ <laughs> โพดโพห้าพันกีบนี่
โดย คิดมาแหละ
แลกข้าวเพิ่นให้เท่าไหร่น่ะชาวปง
เพิ่นให้ครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วย
โดย
อ๋อ
คำได้สมมุติเราได้ครึ่งถุงยางกับหน่อไม้ก็เพิ่นก็เอาให้ถ้วยหนึ่ง
อืม โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมว ป๊าโธ่
มีมื้อหนึ่งน่ะน้องคิดท้อท้อแรงแล้วก็น้องก็มานั่งไห้คนเดียว
อา
ลูกโดย
นั่งให้ เออ
คิดย้านแต่เลี้ยงลูกบ่ใหญ่
โอ้คิดท้อน่ะเจ้าคิดเกี่ยวกับหยังเกาะ คิดแบบใด
เกี่ยวกับงัว
ลองเว้าให้ข้อยฟังลองเบิ่งดู
งัว
หึ
งัวมาขายให้เพิ่นกิน
คิดเรื่องงัวมาขายให้เพิ่นกิน
โดยสองโต
อ้าวเป็นหยังต้องฆ่างัวให้เพิ่นกิน
เพราะว่าเราเอาผัวมาเราบ่เอาเอาผัวมาเราบ่ได้แต่งเนาะ ก็ยัง
เอาผัวมาแล้วผัวบ่ได้แต่ง
บ่
เว้าง่ายกินฮีต
โดยกินฮีตบ้าน
โอ
กินเอา
้
กินงัวนางดิน
อ่าและและคิดหนักบัดนี้ฮะ
โดย
บ่มีเงินมามาเอาอ่า
บ่ บ่มีเงิน
อ๋อ
หาซื้อให้เพิ่นกิน
เท่าไรโตเท่าไรงัวน่ะ
จักน้องก็ยังบ่รู้
งัวสองโตพู้
งัวสองโต
บ่แม่นผัวเจ้าบ่เอามาให้หรือว่า
น้องนี่น่ะเพราะว่าผัวบ่มีเด้
ผัวบ่มี
บ่
แล้วเจ้าต้องหาเอง
แบบปะแบบหาเอง
อ๋อพี่น้องเอ้ย อา เจ้าสิ คิดเจ้าสิหางัวตัวหนึ่งมันก็เป็นหมื่นเนาะเงินสองหมื่นบาทพู้นเจ้าสิเอามาแต่ไสอันนี้ โอ้ ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่มีให้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกับเจ้า
เฮาก็ถ้าลูกเราใหญ่พู้นแหละให้เขาไปหาเอง
โอ้ อา
คันเราหาบ่ได้ตอนนี้ก็ถ้าให้ลูกเราใหญ่ให้เขาไปหาเงินหามา
เพิ่น มาแทนให้
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ย มาขอโทษเด้ออันน้ำในฟืนไฟเจ้าใช้อยู่ไสนี่ใช้
ใช้โคม เปิดโคม
ใช้หัวโคม
โดย
โอ้ อา หัวโคมอันนี้
โดย
นี่พี่น้องเอ้ยหัวโคมเรา โอ้ นี่ โอ้ยเนาะ
น้ำก็ไปเอาอยู่ ช้างร่วม ไป
อยู่สร้างรวม
โดย
อื
ไปซักเครื่องอยู่พู้น
ม ไปชักแล้วนะมานอนอยู่พี่
โดย
มีมุ้งด่างหนึ่งกับ
พรมสองพื้น
ผ้าห่ม ชองพื้นบ่นี่
โดย
เบิ่งหาคือเห็นพื้นเดียวอ๋อชองพื้นอันนี้
สอง
อ๋อ
อันนี้ก็กั้งกั้งเฮากางมุ้งทางเทิงเฮาก็กางยันละหมอกตกลงมาใส่รู้
อ๋ออย่าน้ำหมอกตกมาใส่ลูก
โดย
สรุปแล้วก็คือห่มพื้นเดียวสามคนน่ะ
โดย
อ่าโต สร้างเว้าแท้พี่น้องเอ้ย แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดติ่ง อ่า บัดนี้น่ะเจ้ากุ้มใจเรื่องหยังนะเจ้ากุ้มใจเรื่องเรื่อง เรื่องงัวนี่บ่
โดย
โอ้ เรื่องเฮือนเรื่องชานนี่เด้เจ้าเจ้าบ่คิดอุกบ่
คิดอุกอยู่หน่อยหนึ่ง
<laughs> ข้อยว่าเห็นน่ะคือว่าพลึกพะโล้แท้ อืม จักอีหยังอีหยานะบ่ได้มีหยังนะบ่แล้วก็เนาะ
ก็มา โดย
สาเหตุที่เจ้าปะกับผัวน่ะเป็นหยังก็เดี๋ยวถามอันนี้เจาะหน่อยหนึ่ง
เฮาหาเมื่อเมื่อ เมื่อปัวเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ้านย่าบ่ว่าเพิ่นสิดีเพิ่นก็บ่ดี บัดนี้แหละน้อง
ปัว
โดย
เป็นหยังจังปัวแล้ว
มันเป็นจ่องแบบมันมันกินมันกินยาเพราะมันบ่ได้กินน้องก็บ่ฮู้
อ๋อเว้าเว้าง่ายคล้ายๆว่า จักสิกินยาหรือมันหยังจักติดยาแบบว่าเป็นเส้นจ่องจังซี้บ่เอ็นจ่องหั้นบ่
โดย โดย โดย
อาๆๆๆ
แล้วไปบีบเอาคันเอามันแล้วบีบบ่ทันแล้วมันละเตะเตะก็ถือผ้าผู้น้อยนี่แหละ
อ๋อตีนเตะเลย
ได้สามเดือน โดยเตะคอแล้วก็เตะแอวแล้วก็คอไข่จับกับปั้นนี่แหละ
โอ
น้องก็กินข้าวบ่ได้
้
สองสามเดือน
กินข้าวบ่ได้สองสามเดือนพู้
โดย กินข้าวต้มก็แฉะคอฮ้อนคอ้
โอ ผัวเตะฮะ
โดยกินได้แต่นม
โอ
มื้อนี้ก็น้อง้น้องดีน้องไข้แล้วก็ว่าสิไปโรงหมอน้องก็บ่มีเงิน น้องก็สู้ชีวิตต่อไป
อื
อยู่ท่าคุมื้อเนี่ยได้ลูกก็
ม
ตัดชะแห่คนเดียว ได้ลูก
ได้ลูกก็ได้คนเดียว
โดย
เอ้าพ่อแม่เจ้าไปไสซะขอโทษเด้อ
พ่อแม่เพิ่นไปหาเงินซื้อข้าวมาให้ลูกหลานเพิ่นกินนี่แหละ
ก็บ่ได้อยู่บ้าน
บ่
เจ็บท้องได้ลูกได้คนเดียวเลย
โดย
ตัดสายเฮคนเดียว
น้องน้องละมามาแต่โรงเรียนแล้วก็มันละค้างหม้อน้ำร้อนให้กินมันละไปตักน้ำให้อาบ
อ๋อ
น้องลาแหละ
อื ม
ก็ได้อยู่นำน้องแหละ
กะโรกกะเรียแท้พี่น้องเอ้ย ตัดสายเฮเอง
โดย
ได้ลูกเอง
โดย
โอ
เพราะว่าน้อง้ก็ น้องก็ฮู้ฮู้ได้ผู้ผู้กกนั่นแหละ
อื
แพทย์เพิ่นตัดไปได้เฮาก็
ม
เอาไม้มาแทะเบิ่งเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แทะปองขี้ปองเหี่ยวนั่นแหละ
ได้อยู่เฮือนนี่บ่
โดยได้อยู่ในเฮือนนี่แหละ
ป๊อ
น้องก็เอาชึบเอาผู้แพร่จองในนี่แหละ
เอาเพ
ยังบ่ทันได้โดย
ผูกเองจ้องเองดึงเองอีก
โดย โดยก็มันบ่ได้เจ็บเด้ บ่เจ็บคือผู้คือผู้ชายคือผู้ชายน่ะ
บ่ได้เจ็บมันบัดมันสิออกฮะ
อืม บ่
โอ
มันก็ออก้ น้องก็ทันนุ่งฮดชิ้นกำลังว่าสิโดย
ออกเลย โอ้กระเด็นจะได้ง่ายเนาะ
โดยน้องก็ไปไปหา
อื ม
ไปหากิน
อืมๆๆๆๆๆ
หากินกับลูกคนนั้นแล้วลูกคนนั้นก็ ออกไปนำ
อื ม
ออกไปนำแล้วก็ ถือผ้าอีนี่แหละ
โดยโดยโดย
ไปหากินมาแล้วก็เจ็บท้อง
สุดติ่งพี่น้องเอ้ย
เจ็บท้องมันมันนั่งนั่งให้มากี่หินน่ะสิเช็ดไปได้น้อว่ะคำก็ได้นี่ได้อยู่หนทางกับแพ้พื้นเดียวนี่แหละเอาคิดนะวันนี้ก็ออกมาออกลุกมาจนฮอดเฮือนออกมาคำน้อยนะมาแล้วก็ขึ้นหัวก็ได้มานะก็น้ำป่าออก
อื ม
มาแล้วก็น้องก็พามานุ่งชิ้นนุ่งชิ้นก็ว่ากำลังสิจ้องมันละปะลวกออกคนน้อยนะ
อื ม
คำมันบ่ได้ติงเด้อยู่ในอยู่ในอะ
อืม
ตั้งแต่พ่อมันเตะมันนั้นมันบ่ได้ติงเลย
โอ
มันถ้าได้มันเป็นตัวคนก็รู้สึกว่ามันยังอยู่
้ โดย ตั้งแต่ผัวเจ้าเตะอันนั้นน่ะก็เลิกกันเลยบ่
เลิกกันเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย อาๆเตะจนก้านคอไข่ช้ำกำปั้นนี่เรากินข้าวบ่ได้ สองสาม เดือนแล้วว่ะ พี่น้องเอ้ยโอ้ ก็เลยสรุปแล้วก็มาอยู่นี่กับลูกเลยบัดนี้บ่ได้วุ่นวายกับไผเลย
โดย บ่
อืมก็ยังบ่ได้มีพ่อใหม่เพิ่นเดี๋ยวนี้ก็เนาะ
บ่
โอ้บ่เอาแล้ว
น้องบ่เอา บ่
โอ้ แบบเบื่อผู้ชายเลยนะว่าแล้วก็เนาะ
โดย
อาพี่น้องเอ้ย โอ้สุดๆๆๆอา โอเคซะอันน่ะลงลงมาลุ่มพี่บัดนี้เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย อา มาเรียบร้อย ถือว่า อ้าวรู้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย อาโธ่เล่าไปหลายแฮ่งหนักอึบ อืม โดย อ่าบัดนี้อั่น ข้อยสิเอาข้าวเอาน้ำมาให้เจ้าเด้อ
โดย
อ่าเอาไว้ขอโทษเด้อเอาไว้ในเรือนนี่คนบ่ลักบ่
บ่เพราะว่าน้องบ่ได้ไปไส
อ๋อน้องเจ้าบ่ได้ไปไสบ่
โดย
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวข้อยสิเอาข้าวมาให้เด้อซั้นเด้อ
โดย
เออโอเคโอเค อ้าว ปาโธ่พี่น้องเอ้ยอากาศเย็นๆหนาวๆเนาะ ใส่เสื้อแดงงามแท้อันนี้
โอ้ตัวเตียงคนมาเห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ <laughs> โอ
นี่ว่าแม่นก็เป็น
้
เอฟ ซี ว่าเตียงคือกันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยหั้นแหละเอาเป็นเฮงเฮงเว้าคือบัดนี้
เอ้า
อา
ผิงไฟบ่เตียงเอ้ยอากาศมันหนาว
ผิงไฟบ่
โดย
อืม โดยอาซั้นรบกวนอ่าจับกล้องให้ข้อยหน่อยเด้ออ่าไผก็ได้โดยโดยมาข้อยจะไปยกข้าวมาให้เพิ่น พี่น้องเอ้ย อา
ยึดยึดยึด อืม
มาพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเอาข้าวไปให้เลาก่อน อึ๊บ
เอาแหวนมา
ฮะ
ย่อซอยกันบ่
โดยอ่ะได้ ได้คือกันเนาะ เดี๋ยวเอาผ้าห่มไปให้เลาก่อน เราบ่มีผ้าห่ม โดย แล้วก็ปลากระป๋องแก๊สหนึ่งเลย ยกลังเลย <laughs> อ่า โดยโอเค เอายกลังเลย มาบ่แหวนมาช่วยข่อยนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาปลากระป๋องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยกเข้าก็ได้
อ๋อว่าเตียงยาวเขาเนาะ
เดี๋ยวฮะให้มันเข้ากันกับเสื้อเจ้าหั่นนะ
อ๋อแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอเตียงมันเห็น
<laughs> โดย
เสื้อปลากระป๋องเนาะ
มาซอยเนี่ยก็ได้ดอกเห็นว่าบ่มีเสื้อกะ
มามามาสั่งได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะแซ่บดีได้อปลากระป๋องว่าเตียงแม่น
ฮะ แซ่บบ่ นั่นน่ะ
พอแม่นใกล้
บ่ได้ย่องบ่นี่
บ่ได้ย่องแซ่บอีหลี
นั่งลง
แม่นแม่นแซ่บอีหลีเนาะ
นั่งลง
โอ้ โดยโดย
ใครจะลองอยากชิมก็ติดต่อมาหาทั้งบ่เตียงเพิ่นได้เนาะพี่น้อง
ได้โดย อ่าเดี๋ยวสิเอาให้ชิมเนาะ อ่าโดยอ่ะหานี่เด้อ อ่าไปเดี๋ยวข้อยสิยกเข้าเอง
โดยโดย
ไปไปเลย ใหญ่เติบอยู่ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่า อ่าทางเพิ่นนี่มีหยังแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า อึ๊บ โอเค อ่านี่เด้ออันนี้ปิ้งไก่
โดย
ไปซื้อกับขนมมาฝากให้อีหล่า อ่า มา ขอบใจหลายๆบ่าวแซนกับบ่าวเวนเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถ้าบ่เตียงเพิ่นยังบ่เตียงย้านเนาะมาผู้เดียว
มาพอดีค่ำไป
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีอ่าผ้าห่มใหม่มาให้แล้วพี่น้องเอ้ยผืนบักไง นี่เลยบ่ได้ตุ้มกับลูกเนาะ อ่าปลากระป๋องก็ อ่าเอาให้เบิดลังเลยพี่น้องเอ้ย ลังหนึ่งก็มีร้อยกระป๋องเนาะ อ่า เจ้าก็สิได้กินกับลูกเจ้าบ่ต้องไปหาหน่อไม้บัดนี้ นี่ มักกินอยู่บ่ปลากระป๋อง
โดยน้องก็บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคยกินได้เครือ
บ่
ว่าปลากระป๋องทั่วไปเด้ถ้ากินอยู่บ่
เคยกิน
อืม
แต่ว่าปลากระป๋องบ่เตียงยังบ่เคยกิน
<laughs> อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
<laughs> โดย
อ่าข้าวกระสอบหนึงนี่ข้าวสารนี่ได้กินเฮิงเติบอยู่ว่าเจ้ากับลูกได้บ่เดือนหนึ่ง
โดย โดย กว่า
กว่าอีกโอ
โดย้
ดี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 
เพราะว่าน้องก็สิกินข้าวตอนนั้นก่อนหุงกินข้าวตอนนั้นก่อน
ฮะ
เพราะว่าน้องสิหุงหุงกินข้าวตอนนั้นมันเบิดก่อน
อ่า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 กินข้าวเจ้าก่อนก็ได้
โดย
ทางบ่แซนเพิ่นเอาข้าวเจ้ามาให้พี่น้องเนาะ อ่า เอาซั่นเดี๋ยว บ่เตียงสิเอาเงินไว้ให้เจ้า ขอโทษขออนุญาตได้เงินเงินนำเจ้าตอนนี้มีมีเท่าไหร่ มีผู้เอาให้เจ้าอยู่บ่
มี มี
อืมได้เท่าไหร่ ห้าสิบพัน
โดย
เท่าไหร่อีก ห้าห้าสิบสอง
<laughs>
เออเจ็ดสิบสองพัน
โดย
โอเคโอเคโอเค เอาข้อยสิมอบให้เจ้าอ่าเงินเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของนี่แหละ
โดย
อ่าสี่แสนกีบ
โดย
อ่าโดยเอาหับไว้เด้อ โอเค อ่าเงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินของ อ่าพ่อ อ่าโชคเนาะอ่าแล้วก็แม่เอ อ่าเพิ่นมอบให้บ่เตียงมาเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ
โดย
อ่าฝากให้อ่าทางสาวปงนี่ขอบบุญขอบคุณอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่
ขอมกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางพู้นก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
เว้าซะนี่แหละ
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานสาธุ
โดยสาธุเนาะ เอาข้อยกลับป่าได้อซะบัดนี้เด้ออ่าเจ้าก็สู้ๆเด้อเก็บไว้อ่าซื้อหืดซื้อยาเวลายามลูกเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหั้นแหละเงินก็
โดย โดย โดย
เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าลางเทื่ออาจจะโดนๆอ่าสิมียูทูบเบอร์เข้ามาก็ อ่าเจ้าเอาไว้ใช้จ่ายในครอบในครัว
โดย
อ่าสมมุติเจ้าหาหน่อไม้ขายจักมื้อจั่งสิได้ส่ำนำเจ้า
หลาย
หลายบ่
โดย
<laughs> โดยผู้อีหล่าก็จกง่ายจกง่ายอยู่ปลากระป๋อง แบ่งปันกันกินให้แล้วเด้อมันหลายอยู่กินบ่เบิดดอกร้อยกระป๋องพู้อ่า
โดย โดย
ไปซะข้อยกลับก่อนบัดนี้สู้ๆเด้อสะปงเด้อ
โดย สาธุ น้องก็สิซื้อต่อไป
โดยโดยโดย โดยสู้ต่อไปสู้ต่อไป
โดย
อ่าอย่าไปคิดสั้นได้มันบ่ดี <laughs> ไปข้อยกลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อใช้บ่ง่ายไปใช้ได้อ้ายเพิ่น
อ้ายเพิ่นไปลิ้นแล้ว
เออโอเคโอเคเอ้าเก็บไว้เด้อนี่เด้อ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ ป้าโตนี่แหละเฮือนซานลานแป้นแล้วก็พี่น้องเอ้ย เอ้อก็ถือว่าหนักหน่วงทะนวงใน เนาะ ป้าติโต โอ้ หลังหยาบ ฝาตอง บ่แม่นฝาตองฝากระสอบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปเบิดแหละเพิงเบิดแหละพี่น้องเอ้ย สุดติ่ง โอ้โธ่ โอ้ หนักหน่วงทะนวงในอยู่พี่น้องเอ้ยสุด เนาะ ฟังจากเราเล่ามานี่ก็ฟังไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดอยู่บ่เตียงก็หากก็มาเจอแล้วครั้งแรก เนาะอ่าก็ตามทั้ง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากบ่เตียงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้ซื้อข้าวแล้วก็เพิ่นซื้อปลากระป๋องช่วยบ่เตียงหนึ่งลังเนาะ ก็ได้มามอบให้เพิ่นในมื้อนี้ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอ่าทั้งพ่อโชคนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าทางแม่ แม่เอเนาะอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้พ่อกับแม่จงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพ่อกับแม่ให้มาส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติและโทษให้อย่าให้มาพานและมารให้ก็อย่าให้มาเบียดเนาะคิดเด็ดจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ตลอดปีและตลอดไปเนาะสาธุเด้อเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าผู้ใดอยากอ่า ซอยทางอ่าน้อง น้องนั่นแหละเนาะเพิ่นยี่สิบเอ็ดปีหนึงน้องปงก็ยินดีพี่น้องเอ้ยช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปเนาะ อ่าเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้พบไปพ้อกันมื้อหน้าอีกพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ